สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ เอ่อ ในเดือนพฤศจิกายนนี้ดาวเมืองยังดีอยู่นะคะ ดาวเมืองยังดีอยู่ค่ะ ให้โชคพอสมควรค่ะ ในวันที่หนึ่ง สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด นะคะ ขึ้นแรมหนึ่งค่ำ สิบเอ็ดค่ำ ให้ใส่บาตรด้วยน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ขนมพวกข้าวเหนียวที่ราดด้วยน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็น้ำหวานเฮลูบอยหรือน้ำหวานต่างๆที่ไม่มีรสซ่าค่ะ ใส่เสริมดวงเสริมบุญบารมีความเป็นสิริมงคล พระให้โชคในเดือนนี้พระใสพระเกศ พระใสพระเกศให้โชคมากค่ะ ผมเล็บตัดเดือนนี้ดีในวันที่หนึ่งกับสิบเอ็ด ในวันที่หนึ่งกับสิบเอ็ด เดือนนี้เสริมบนเสริมดวงคือคาถาพระใสพระเกศค่ะ คาถาพระใสพระเกศค่ะ สีให้โชคเป็นสีขาว สีให้โชคเป็นสีขาว ให้โชคมากค่ะนะคะ ในเดือนนี้ดวงที่ไม่ค่อยดีเป็นเดือนพฤศจิกา กุมภา เมษา กรกฎา กันยาค่ะ เดือนที่ดีคือเดือนธันวา มกรา มีนา พฤษภา มิถุนา และก็เดือนสิงหาตุลา คือเดือนที่ดีค่ะนะคะ แล้วก็ในเดือนนี้นะคะ ใครที่ตัดผมตัดเล็บซื้อเสื้อผ้าใหม่ ใส่ในเดือนนี้จะมีโชคลาภในเรื่องหน้าที่การงานการเงินนะคะ แล้วก็ใครอยากเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์จริงๆแล้วยังเปลี่ยนได้สองวันคือวันที่หนึ่งกับสิบเอ็ด ในรอบนี้ในเดือนนี้ยังทันอยู่ เพราะตั้งแต่เดือนหน้าต้นไปอะค่ะ ในเดือนธันวาเปลี่ยนจะไม่ค่อยดีตั้งแต่ สิบสอง ธันวาเป็นต้นไปแล้วค่ะนะคะ คิดซื้อเสื้อผ้าใหม่ของใหม่เข้าบ้านรีบซื้อเดือนนี้ ย้ายบ้านใหม่รีบย้ายเดือนนี้นะคะ ไม่เกิน สิบเอ็ด ธันวา เพราะตั้งแต่ สิบสอง เดือนธันวาไม่ค่อยดีแล้วค่ะนะคะ คิดย้ายบ้านใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ แล้วก็เดือนนี้นะคะ ถ้าเป็นไปได้กับข้าวที่ใส่บาตรจะเป็นพวกไข่ลูกเขย กับข้าวที่เคี่ยวด้วยน้ำตาลนะคะนะคะ เช่นไข่ลูกเขยค่ะ ไข่พะโล้อะค่ะนะคะ แล้วก็ต้นไม้ที่ปลูกหน้าบ้านดีเป็นต้นวาสนาค่ะ ต้นวาสนา และก็ต้นที่ อืม ต้นที่มาทำน้ำตาลได้ ต้นอ้อยค่ะนะคะ ปลูกกับบ้านดี ให้โชคดี หรือให้ไหว้อ้อยค่ะ ให้ไหว้อ้อยกับเจ้าที่ที่บ้าน เจ้าที่ที่บ้าน หรือพระที่บ้าน น้ำอ้อยน้ำผึ้งอะค่ะ ทอฟฟี่ ขอพรจะดีมากค่ะ พระที่บ้าน เจ้าที่ที่บ้านนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอจะดูดวง สิบสอง เดือนต่อไปนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ เพราะพรุ่งนี้ต้องรีบใส่บาตรกันแล้วนะคะ วันที่หนึ่ง สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด จะเสริมดวงมากนะคะ อย่าลืมนะคะ ขอให้โชคดีมากนะคะ โชคดีค่ะ